Alica Vandel เติบโตมาในครอบครัวขุนนางบรรดาศักดิ์บารอน ครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับความสามารถเป็นหลัก
น้องสาวของฉันเก่งในทุกๆด้าน เธอเป็นที่รักของท่านพ่อและท่านแม่ แม้แต่สาวใช้เองก็ยังเลือกปฏิบัติต่อฉัน
Alica จึงเรียนรู้ตั้งแต่วัยเยาว์ว่า ความรักคือสิ่งที่ต้องแลกมาด้วยความสามารถ ทว่าแม้พยายามเพียงใด เธอก็ไม่เคยทำสิ่งใดได้ดีเท่าน้องสาวของตนเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา Alica ได้แต่ยิ้มรับทุกคำสั่ง อดหลับอดนอนเพื่อท่องตำราอ่านเขียน เพียงหวังว่าจะได้เฉียดเข้าใกล้ความสามารถของน้องสาวเธอได้บ้าง
ดวงอาทิตย์ก็ยังคงเป็นดวงอาทิตย์ จะจรัสเสมอแตกต่างจากต้นไม้เหี่ยวเฉาที่ร่วงโรยแบบฉัน
แต่แล้วเวลาของเธอก็มาถึง ความหวังที่จะได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบตัว เวทมนต์ของ Alica ได้ตื่นขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายกลับไม่มีแม้แต่สัญญาณใดปรากฏ
ทำไมทุกคนถึงได้ทำสีหน้าแบบนั้น
มันควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ผู้คนกลับตีตัวออกห่าง ไม่แม้แต่จะเหลียวมองเธอ สิ่งนั้นทำให้ Alica ตระหนักได้ว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการให้พลังนี้เกิดขึ้นกับตัวเธอเลย กาลเวลาผ่านไปพร้อมกับพลังเวทที่แข็งแกร่งขึ้น ทว่าหัวใจของ Alica กลับค่อยๆว่างเปล่า ความหวังที่มีต่อผู้คนรอบตัวค่อยๆเลือนหาย จนเธอเลิกคาดหวังต่อความรักและความใส่ใจจากพวกเขายินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับสู่
โปรฟิเซีย
Prophecia